นวมินทรราชูทิศ
ดวงสุริยาทอแสงให้ความสว่างแก่สรรพสิ่งบนผืนแผ่นดินฉันใดมหาบุรุษผู้รุ่งเรืองสว่างไสวด้วยสัจธรรมก็ให้ความสว่างในชีวิตแก่สรรพสัตว์ทั้งปวงฉันนั้น แปดสิบปีก่อนพุทธกาลพระจันทร์เสวยฤกษ์วิสาขะขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่นามว่าสิทธัตถะได้ประสูติการณสวนลุมพินีวันพร้อมกับทรงเปล่งอาสภิวาจาเพื่อยืนยันถึงวัตถุประสงค์ในการเกิดอย่างชัดเจนว่า เราเป็นผู้เลิศผู้เจริญผู้ประเสริฐที่สุดในโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายบัดนี้ภพใหม่ไม่มีแก่เราอีกแล้ว พระองค์เป็นมหาบุรุษสำคัญของโลกไม่ใช่เพราะความบังเอิญหรือเพราะโชคช่วยแต่หากด้วยความเพียรพยายามของมนุษย์ พระองค์ใช้ชีวิตในเพศฆราวาสถึงยี่สิบเก้าพรรษา จึงเสด็จออกผนวชเพื่อแสวงหาความหลุดพ้นโดยสละราชสมบัติพระราชวังข้าทาสบริวารและทรัพย์สินเงินทองมหาศาลไว้เบื้องหลัง ในที่สุดพระองค์ได้ค้นพบความจริงอันประเสริฐที่เรียกว่าอริยสัจสี่ได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปีรากาภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา จากนั้นพระองค์ทรงย่ำพระบาททุกย่างก้าวจาริกไปทั่วทุกแว่นแคว้นเพื่อนำหลักธรรมอันประเสริฐที่ทรงค้นพบออกโปรดเวไนยสัตว์ซึ่งก่อให้เกิดคุณูปการมหาศาลต่อชาวโลก พระองค์ทรงเป็นที่พึ่งทั้งหมู่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานในราตรีวันเพ็ญเดือนหกปีมะเสงณสาลวโนทยานใกล้เมืองกุสินาราขณะพระชนมายุแปดสิบพรรษา วันวิสาขบูชาเป็นปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนิกชนทั่วโลกที่จะรำลึกถึงการประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือนหกของทุกปี สำหรับประเทศไทยได้มีการฉลองวันวิสาขบูชาตั้งแต่สมัยสุโขทัยถึงปัจจุบัน
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
นวมินทรราชูทิศ